หมอจะได้เป็นตัวอะไร ขอ DPS อะให้หมอได้ DPS ไป ใครอะโอ้โห
เฮ้ยอุ๊ยเกือบ
เป็นทางหน้าของน้องผิงบ้างผิงพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
มาผิงจะได้เป็นตัวอะไรกันนะ อยากได้โล่อะผิงขอโล่ให้หน่อย
<chuckles> โอ้โฮ อุ๊ย
อุ๊ย
โอ้
อุ๊ยมีไหม
อุ๊ย
อายาโตะ
ไม่
มีไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ใช้ damage ฟองสบู่คอยแปะให้แปะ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรก็ไม่รู้เจ็บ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 เหลือเกิน โอ้ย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 โอ้โห จะทำอะไรสักทีก็โอ้ย สนับสนุนโดยร้านเติมเกมที่ใหญ่ที่สุดสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยเติมไวทันใจต้องที่ CODASHOP สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุ่มตัวไปตีมอน EP ที่ 4 กันแล้วนะครับผมและสำหรับ EP นี้นะครับบอกเลยนะครับว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าสายสุ่มกาชาอย่างหนักมากนะฮะchannel นี้นะครับก็คือน้องมอสจากช่อง OverMos Channel สวัสดีน้องมอสด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
และอยู่กับทางหน้าของน้องผิงกับน้องออมสินนะครับสวัสดีทั้งสองคนด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็สำหรับ EP นี้เนาะเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าดวงของพวกเรานั้นจะเจอกับบอสที่ยากๆหรือเปล่าถ้าทุกคนอยากรู้กันแล้วผมก็อยากรู้แล้วแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนอยากรู้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่รอบที่1ลาวันกันได้เลยครับไป โอเคครับผมมากันที่การสุ่มนะฮะเดี๋ยวเราจะให้น้องๆก่อนละกันเป็นทางด้านของน้องออมสินได้เริ่มก่อนนะครับออมสินพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมมากๆเลยค่ะ
ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าออมสินจะได้ตัวอะไรไป และตัวละครที่น้องออมสินจะได้เล่นก็คือใครเอ่ยแทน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  ดีลุกมีหรือเปล่า
มีค่ะ C1 ด้วยโหลดมา
โอเคครับ มาถึงนะฮะออมสินได้เล่นทางด้านของดีลุกนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราสลับต่อนะฮะคนต่อไปครับเป็นทางด้านของน้องผิงนั่นเองครับผิงพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ <chuckles>
เป็นไรอะเป็นไรก่อน <laughs> เฮ้ยหัวเราะยัง
ตื่นเต้น <chuckles>
อ๋อมาดูกันดีกว่าฮะผิงจะได้ตัวอะไรไปกันเลยฮะ ตัวละครที่น้องผิงจะได้เล่นก็คือแทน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 เอ้ยเอ้ย เฉินเหอ
อุ๊ย
มีไหมฮะ
ไม่มี <chuckles>
อ้าวไม่มีในกรณีที่ไม่มีก็คือต้องสุ่มใหม่นะครับผมไปฮะตัวละครที่น้องผิงจะได้เล่นก็คือมาครับเป็นตัวอะไรกันนะ ใครอะ ใครอะ เอ้ยเป่ยโต โอเคอันนี้น่าจะต้องมีแล้วแหละคิดว่า
อามีค่ะมีค่ะ
โอเคน้องผิงได้เป่ยโตนั่นเองนะครับผมคนต่อไปเอาแขกรับเชิญก่อนน้องมอสพร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับผม
เฮ้ยแต่ระดับน้องมอสอะไม่ต้องซีเรียสหรอกเขาปลดซีตัวละครต้องเยอะแยะโอ้เขามีเยอะอยู่แล้วคนเนี้ย
กลัวจะไปโดนตัวที่ไม่ได้ ปั้น
อ๋อโอเคงั้นถ้าสุ่มได้ตัวอะไรอย่าบอกด้วยแล้วกันว่าปั้นหรือไม่ปั้นเนาะ
ได้ครับ
แล้วตัวละครที่น้องมอสจะได้เล่นก็คือ ใครอะ ใครอะ อุ้ยโยอิมิยะ
โอ้โฮ โอเค <chuckles>
อุ้ย
ปั้นอยู่ตัวนี้ครับ
อุ้ยเดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยวเราขอพูดนิดนึงนะ EP เนี้ยทำไมแบบเหมือนมีได้ DPS กันเยอะเลยอะตายแล้วตอนนี้ความหวังคือพี่อะต้องได้ฮิวใช่ไหม <laughs> ตาผมแล้วนะต้องได้ฮิวนะพยายามขอฮิวแล้วกันเนาะเพื่อทำให้ DPS ทั้งหลายได้เล่นง่ายขึ้นนะฮะไปครับแล้วผมจะได้ตัวอะไรไป Healing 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 ขอตัวฮิวนะขอตัวฮิวขอตัวฮิว โอ้โหไม่ เดี๋ยวนะ โอ้โห <laughs> ฮิวมากเลย <laughs> โอเคครับผมได้ Itto นะแล้วผมก็ปั้นด้วยนะครับตัวละครนี้นะครับผมอ่ะโอเคครับสรุปการสุ่มนะฮะก็คือทางด้านของน้องออมสินนะครับได้เล่นเป็นดีลุกทางด้านของน้องผิงได้เล่นเป็นทางด้านของเปยโตเนาะน้องมอสได้เล่นเป็นโยอิมิยะนะครับและพี่เป็นอาราทากิ Itto นั่นเองครับผมแต่การสุ่มไม่ได้มีแค่นี้ฮะอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องลุ้นก็คือบอสนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าบอสจะเป็นตัวอะไรและคราวนี้นะครับเรามาถึงการสุ่มบอสแล้วนะฮะเฮ้ย แต่ ทีมเรามีแต่ DPS นะเอาจริงส่วนใหญ่เป็น DPS ทั้งนั้นเลยอะบอสโหดๆก็มาเถอะเนาะใช่ไหมไม่หรอกประเด็นคือมี Overmod Channel ยังไงก็มาเหอะใช่ไหมเขา the แบกของทีมอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
โอ้โฮ ไม่ขนาดนั้น <chuckles>
<laughs> โอเคครับไปบอสที่พวกเราต้องเจอในรอบที่หนึ่งก็คือ ของง่ายๆนะของง่ายๆนะ ใครอะ อุ้ยได้อยู่ได้อยู่หุยแต่เกือบแล้วนะ
อุ๊ย
<laughs> เกือบอีกก่อนนะพี่โอจิโอวิชชาร์ปนะครับผม ได้อยู่นะไม่แย่เท่าไหร่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปในเกมกันเลยดีกว่าครับและนี่นะครับก็คือตัวละครที่พวกเราได้มานะครับผมทบทวนนะทางด้านของตัวผมเองนะครับได้ Itto นะน้องมอสได้เป็นโยอิมิยะนะครับน้องผิงได้เป็นเปยโตแล้วก็ออมสินได้เป็นดีลุกนั่นเองฮะแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูตัวละครพวกเขาก่อนนะครับว่าเลเวลเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมแต่ดูทรงน่าจะเลเวลสูงกันอยู่นะผมเลเวล90นะครับน้องมอสเลเวล90 ดีลุก เซอร์ไพรส์พี่เหมือนกันนะเนี่ย ดีลุกเลเวล20อุ้ยลำบากแล้วเอาละแล้วก็เปิดตัวเลเวล70นะครับอ่ะตอนนี้ทุกคนก็สามารถใส่ artifact ใส่อาวุธกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับไปฮะพวกเราลุยแล้วนะ3 4ลุยไป มาดูกันดีกว่าครับว่า challenge นี้พวกเราจะมีคนตายหรือเปล่าเฮ้ย เอาละครับเอาละครับอุ้ยแต่มอสดูน่าจะไม่ค่อยตายอ่ะเป็นธนูอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ulti ก่อนเลยครับ ขอถามหน่อยแล้วกันเนาะน้องมอสครับโยอิมิยะซีอะไรครับเนี่ย
อ๋อ C0 ครับ C
อ๋อ C0 เหรอ เฮ้ยมันปล่อยนี่แล้วอะมันปล่อยแล้วมัน
เหมือนได้ยินเสียงคนตาย
เฮ้ยยาง โอ้ยมันตวัดแรงมากเลย เฮ้ยผมมีอันติแล้วมา หมั่นไส้มานานละ เคียนเคียนเคียน เคียนเคียนเฮ้ยเราได้ใส่ artifact Itto ป่าวะทำไมรู้สึกมันเบาแปลกๆ <laughs> ผมว่า artifact Itto ผมไม่ได้เปลี่ยนแน่เลยทุกคนแต่ไม่ทันแล้วมันเป็นการแข่งขันไปแล้วนะฮะตอนนี้ เฮ้ยได้อยู่นะอุ้ยสบายนะเนี่ยเอาจริงดูดิเนี่ยแล้วผมเป็นธาตุหินด้วยได้ตกผลึกอีกเนี่ยได้เกาะอีกใช่ไหม สู้ได้อยู่
อุ๊ยน้องมุดแล้วน้องมุดแล้ว
อ๋อมุดแล้วใช่ไหมมุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว ไล่ตามน้องมอสไป
ยืน อุตส่าห์ยืนสบาย ๆ อยู่
<laughs>
เขาเล็งตัว damage แรงสุดเนี่ย
อุ้ยโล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 นี่เดี๋ยวพี่โชว์เลยนี่
ฉลาด
นี่ไงอัลติ
เอ้ยไง
โยอิเอาไว้หลบ
โอ้โหโชว์ก็ยังตุยนะฮะ โอเคครับไปเลยครับ Itto ไปเลยปิ้วปิ้วปิ้ว โอ้ย
อุ๊ย
เร็วๆมันจะตายแล้วทุกคนเร็วๆเร็วๆหลบแล้วอะให้โยอิมิยะทำหน้าที่บ้างอะเอาเลยเอาเลยเอาเลยมอสเอาเลยเย้ เฮ้ยอ้าวดีลุกมาตายตอนท้าย
อ้าว อ้าว มีคนตายตอนจบ
<laughs> เฮ้ย mission แรกนะครับก็ถือว่าสำเร็จอยู่นะคือไม่มีใครตายแบบว่า4คนอะแบบไม่มีใครตายหรือแบบทั้งหมดยกตีนะครับได้อยู่นะ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปดูตอน round two แล้วกันคือการหรือว่าการแข่งรอบที่2นะครับว่าจะได้ตัวอะไรนะไปกันเลย โอเคครับมารอบที่2แล้วนะครับเดี๋ยวรอบนี้ครับทางด้านของตัวพี่เองจะเป็นคนสุ่มก่อนนะฮะไปดูกันดีกว่าว่าพี่จะได้ตัวอะไรนะครับผมไป3 4อะไรอะ ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรนะได้อะไรได้อะไร เอ้ยตัวฮิวบาบาร่าเอาว่า บอกเลยว่าตาเนี้ยบอสเป็นอะไรก็ได้อะ
อุ่นใจแล้ว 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 <chuckles>
อุ่นใจแล้วมีบาบาร่าแล้วฮะ ปันด้วยนะครับผม อ่ะคนต่อไปครับเป็นทางด้านของมอสนั่นเองมอสฮะพร้อมหรือยังเอ่ย
ครับ พร้อมครับผม
ไป3 4หมอจะได้เป็นตัวอะไร ขอ DPS อะให้มอสได้ DPS ไป ใครอะ โอ้โห
อุ๊ย อุ๊ย เกือบ <chuckles>
โอ้ Itto
อุ๊ยเกือบไปแล้ว
โอเค
โอเค
เฮ้ยเมื่อกี้ผมได้ไป Itto อะรอบนี้น้องมอสได้แล้วนะฮะไป อ่ะต่อไปนะครับเป็นทางด้านของน้องผิงบ้างผิงพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
มา ผิงจะได้เป็นตัวอะไรกันนะ อยากได้โล่อะผิงขอโล่ให้หน่อย
โอ้โฮอุ๊ย
อุ๊ย
โอ้
อุ๊ยมีไหมมีไหมอายาโตะ
อุ๊ย ไม่
มีไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
โอเคไม่มีนะคะแปลว่าต้องสุ่มมาอีกแล้วนะคะผมลบก่อน โอเคมาฮะผิงจะได้ตัวอะไรนั้นไป เป็นอะไรเอ่ย โอ้โหเต๋ามีไหมครับ
อืม
ไม่มี <chuckles>
ไม่มีอีกแล้ว <laughs> โอเคโอเคอ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งรอบนี้ผิงน่าจะต้องมีแล้วแหละ
<chuckles>
<laughs> อ่ะ มาผิงจะได้ตัวอะไรนั้นไปดูไปดูไปดูอ่ะขอให้ตอนนี้ลุ้นว่าผิงจะมีตัวนั้นหรือเปล่า
อุ๊ย
โอ๊ย
ไม่มีเวนติไม่มี
<laughs> ไม่มีอีกแล้วตายแล้วอุ้ยผิงโดนลบเนี่ยเดี๋ยวนะสล็อตพี่เริ่มถูกลบออกไปทีละตัวละตัวแล้วนะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรตอนนี้พี่ไม่ลุ้นแล้วว่าจะได้โล่หรือจะได้อะไรก็ตามพี่ขอให้ผิงมีตัวที่ได้แล้วกันอะตัวที่ผิงมีไปครับ ผิงได้ตัวอะไรกันเอ่ยไปเป็นอะไรกันนะ อย่าบอกโหเฮ้ยหรือเปล่าหรือเปล่าใครอะเอ้า
โอ้โห
<laughs>
มีไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีอีกแล้ว <laughs>
<laughs>
ตายแล้วไอดีผิงทำไมตัวละครมีน้อยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยผิงว่าผิงมีเยอะนะ
โอเคอ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับคิดว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับไป ตอนนี้ฮะลุ้นว่าผิงจะได้ตัวละครที่มีหรือเปล่าอ่ะ หุย หุย ต้องมีแล้วแหละตัวเนี้ยลืมบอกแล้ว
ไม่มี <chuckles>
ไม่มีจริงเหรอ
ไม่มีจริงค่ะไม่มีจริงผิงแคปลงให้ในห้องแชทเวิลด์แล้วผิง
จริงปะเนี่ย เอา <laughs> โอเคโอเคพี่เชื่อพี่เชื่อหุยชิชิไม่มีอ่ะโหสุดยอดว่ะไม่เคยลุ้นเลทได้ตัวนี้ทำได้ยังไงกันฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ให้แรนดอมไม่รู้ตัวเรามันเริ่มโล่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ โอเคไปอีกรอบนึงฮะ ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ยชงหยุน
โอเค โอเคโอเค
มีต้องมีแล้วแหละคิดว่าน่าจะมีโอเคครับผิงได้ชงหยุนนะฮะ
มีค่ะมี
โอ้ยมีสักที
<laughs>
<laughs> โอเคฮะอ่ะคนต่อไปครับน้องออมสินครับยังอยู่ไหมครับออมสิน
ยังอยู่ค่ะ
โอเคฮะมาดูกันดีกว่าน้องออมสินจะได้ตัวอะไรนะครับไป ตัวอะไรกันเอ่ย โห <laughs> ต้องมีแล้วตัวเนี้ย <laughs> ลิซ่านะครับผมโอ้โห โอเคครับสรุปผลสุ่มนะครับผมได้บาบาร่าเอ้ยตานี้ผมเป็น healing นะฮะทางด้านของน้องมอสนะครับได้เป็น Itto นั่นเองนะครับแล้วก็น้องผิงได้เป็นชงหยุนเนาะแล้วก็น้องออมสินได้เป็นลิซ่านะฮะอ่ะตอนนี้ต้องลุ้นบอลแล้วล่ะตอนนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ DPS น่ะ damage คือหวังที่น้องมอสเลยตอนนี้
ถ้าเกิดออกมาเป็นตัวต้านหินทำยังไง
ขอบอสง่ายๆนะขอบอสง่ายๆนะจะได้แบบว่าจบคลิปได้สวยงามไป3 4อะไรเอ่ยตัวอะไรกันนะตัวอะไรกันนะ Coral Defender คือใครวะเดี๋ยวนะพี่เริ่มงงละ
อืม
เอ๊ะทุกคนมันคือตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวนะผม
เออ ค้างคาวเหรอ จำไม่ได้
เอ้ย
ชื่อไม่คุ้นเลย
ชื่อมันไม่คุ้นเลยอ่ะผมเป็นคนทำนะเดี๋ยวนะขอ search แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
A few moments later.
โอ้โห น้องรู้แล้วได้ตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ยไอแย่คู่ไงล่ะไอแย่คู่ที่อยู่ตรงใต้เอ็นคานโนมิยาโอ้โห
อ๋อ ตายแน่ๆ
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวพี่ช่วยฮิวอุ้ยแต่มันเอาไอเนี่ยอนุธาตุเราไปอ่ะ มันเก็บไอ้นั่นน่ะโอ้ยต้องหลบให้ดีนะเฮ้ยก็งงไข่วะ Coral Defender โอ้ยไปฮะทุกคนตัดภาพไปในเกมกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือทีมที่เราจะต้องเจอใน round 2นะฮะก็คือทางด้านของน้องออมสินเป็นลิซ่าครับผมนะครับได้เป็นบาบาร่าเอ้ยรอบนี้ทีมเรามีฮิลแล้ว แล้วก็ทางด้านของน้องผิงเป็นชงหยุนนะครับแล้วก็ทางด้านของน้องมอสเป็น Itto นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาปั้นตัวละครเลเวลเท่าไหร่กันบ้างนะครับเริ่มกันที่ผมก่อนผมบาบาร่า80นะครับ Itto 90ลิซ่าเวล50โอ้ชงหยุนเวล20 โอเคความหวังนี่คือแบบอยู่ที่ Itto เต็มๆนะครับแล้วก็อยู่ที่พี่ที่ต้องคอยฮิวทุกคนด้วยนะฮะ ได้เดี๋ยวพี่จะช่วยนะครับทุกคนจะไม่ให้ตายกันนะฮะโอเคปะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับไปเลยน้องไป ผมไม่ได้มาตีนานมากเลยเอาจริงนะตั้งแต่ตอนหาของให้ใครนะจำไม่ได้ละ
เฉินเหอปะ
ไม่มีเฉินเหอแต่พี่
ใช่ไหมตัวนี้
น้องยาเอะหรือเปล่า
อ๋อยาเอะใช่ไป
ไปเราไปตายกันดีกว่า <laughs>
มาแล้ว อ้าวมาแล้วมาแล้วอยู่ไหนอะ
อืม
ทุกคน แปะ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 อุ้ยระวังนะระวังนะ อุ้ยอุ้ยนั่นไงอนุธาตุพี่หายเลยสู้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 เออไอโตไอโตไอโต
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม
นั่นแหละโอ้ยพี่โตเต็มเต็ม
โอ้โห damage <chuckles>
<laughs> อุ้ย
กว่าจะตาย
จะตายไหมเนี่ยมันจะตายกันไหมเนี่ย
แล้วไอ้ติมีรอบเดียวด้วยหายไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ช่วยฮิวให้อะไรก็ตามแต่เดี๋ยวช่วยฮิวเอาไปก่อนเลยครับ1ฮิวตี เราต้องคอยฮิวให้เพื่อนร่วมทีมนะครับผม เอ้ยผมเอ้ยเดี๋ยวพี่ใช้ damage ฟองสบู่คอยแปะให้แปะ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรก็ไม่รู้เจ็บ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 เหลือเกินโอ้ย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 
อย่า
แล้ว
ฮิวตายไม่ได้นะฮิวตายไม่ได้
ทำไมพี่ต้องมาสู้กับไอ้ตัวน้ำแข็งด้วยเนี่ยพี่ไม่เข้าใจเลยพี่สู้กับไฟฟ้าดีกว่า
อุ๊ย
ว้ายอะไรเนี่ยลูกปล่อยลูก
<chuckles> อุ๊ยมันรวมหางมันรวมหาง
เฮ้ยได้อยู่นะ
เป็น Itto น้ำแข็งไปแล้ว
ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะโอ้ยกระจี้เหลือเกิน อ่ะโอ้โหโอ้โหไอ โอ้โหตายละไม่เป็นไรเรามีอาหารก๊อกสองอยู่โอ้โหแล้วดูอนุธาตุ
เออ
หายหมดเลยอะตายแล้วโอ้โห จะทำอะไรสักทีก็โอ้ยฉันจะสอด
โอ้หายเหมือนกัน
โอ๊ยเจ็บๆอุ๊ยจะตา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 ย
โอ้ย เฮ้ยมันนอนแล้วมันนอนไอ้ตัวนั้นโอ้ย นั่นแหละ
ใกล้แล้วฮะนิดเดียว อีกเดียวมันจะถึงครึ่งหลอดแล้ว
ได้ โอ้ยอีกนิดเดียวมันจะถึงขึ้นรถ
<chuckles>
อีกนิดเดียว
ครึ่งหลอดตัวเดียว อีกตัวหนึ่ง
ครึ่งหลอดตัวเดียวด้วย
นี่พี่แปะฟองสบู่อยู่ หลบครับ
อุ๊ยได้ ขอแค่เราไม่ตาย
โอ้
โอ้
ขอแค่เราไม่ตาย
ย
นี่ไงพยายามช่วยอยู่พยายามช่วยอยู่พยายามช่วยอยู่อุ้ยมันอะไรอะ
ตายทุกคน อุ๊ยมันโดดหนีแล้ว มันโดดหนี
โดดอีกแล้วโดดอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
อุ้ยพี่จะมีอันติแล้วทุกคนขออนุทานหน่อยนิดนึงเดี๋ยวจะช่วยฮิววาย
มันปีนเสา มันปีนเสา
มันปีศาจ เฮ้ยฮิวก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้ใช้นะ มา ฮิวเลยครับผมฮิว
โอ๊ย จะตาย ๆ ๆ ๆ
นี่ไงฮิวแล้วฮิวแล้วน้องไม่ต้องห่วงพี่ฮิวแล้ว
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายจริงแล้ว
โอ้ยโอ้
<chuckles>
โอ้ยแข็งอ่ะ <laughs> ติดเตะเอ้ยตัวไฟฟ้าจะตายแล้ว
โอ้โดนแช่โดนแช่
เออ เออ
เออ
เออ ได้ยัง
โอเค
โอ้ยยังไม่ตาย
น่าจะตายแล้วหนึ่ง
โอ๊ย มันรวมร่าง มันรวมร่าง
รวมร่างอะไรกันฮะ โอ้โหนี่ไงยืนในวงเลยก็ยืนในวงไปอุ้ยแรงมากเลย
อุ๊ยเลือด <chuckles>
โอ้โหแรงมากเลยอ่ะโอ้โหเมื่อกี้เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน
ระวัง ๆ ๆ ๆ
เหลือตัวเดียวแล้วฮะเหลือตัวเดียวแล้ว
ไปเคลือบน้ำแข็ง ตีน้ำ
ได้
อุ๊ย ตีน้ำแข็งใส่ตัวน้ำแข็ง
<laughs> โอ้ยโอ้ยระวังอุ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยแต่มันทุลักทุเลเหมือนกันนะเอาจริง
ตายแล้ว
โอ้
ทีมเนี้ยมาเจออะไรแบบ
ไปทุกคน ทุกคนรวมพลัง
โอ้ย
อืม
ระวัง ระวังน้ำแข็งทิ่มเท้า ระวังน้ำแข็งทิ่มเท้า
โอ้ยใช่ใช่ใช่ด้วยโดนแล้วโอ้โห
ตายแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เร็ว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  Itto ฟาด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 อีกเดียวอีกเดียว
เฮ้ย อีก นิดเดียวนะ
เย้
โอเค เรียบร้อย
นึกว่าจะไม่รอดนะฮะทุกคน โอเคครับสำเร็จนะฮะ mission complete นะฮะ โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับกับสุ่มตัวไปตีมอนประจำ EP นี้นะฮะเอ้ย EP นี้ก็ถือว่าได้อยู่นะ ทีมเราก็ไม่ได้แย่หรือว่าไม่ได้แบบเรียกว่าจะสู้ไม่ได้สักทีเดียวนะครับก็ไหวอยู่นะ แล้ววันนี้ครับพวกเราทั้ง4คนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย